ครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปหลังโมนะครับ เสร็จเรียบร้อย หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ นี่ นี่นะครับ สายไฟสายอะไรทำใหม่หมดนะครับ ใหม่หมดครับ เก่าอย่างเดียว เก่าก็เก่ากล่อง เก่าสองอย่าง กล่องกับสวิตช์นะครับ สวิตช์ตัวเดิม กล่องเดิม อันนี้ก็เปลี่ยนให้ใหม่ นอกนั้นก็ใหม่ทั้งหมดเลย มาเลยครับ เทสกับแบตลูกเดิมนี่แหละ ทรานซิสเตอร์สี่ตัว ลองดูว่าจะได้โหลดเท่าไหร่นะครับ ว่าจะสู้ได้กี่วัตต์ อ่ะ เริ่มที่ ห้าร้อย วัตต์ ไฟสูงเลย อ้าว ไม่ใช่แล้ว อันนี้ สองพัน อันนี้ ห้าร้อย วัตต์ เฮ้ย มันจะไว้ยังไงได้เนี่ย อ่ะ ห้าร้อย วัตต์นะครับ ไฟต่ำ ไป หนึ่งพัน วัตต์เลย ติดสบายสบายนะครับ ลองไฟต่ำ นี่ สวิตช์ไม่ร้อนแล้วนะครับ ถ้าโมแล้วก็จะจบปัญหาเรื่องสวิตช์ร้อน อันนี้ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ ได้นะครับ ทรานซิสเตอร์แค่ สามตัว สี่ตัวรวมได้ ครับ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ออกนะครับ เดี๋ยวจะลอง สองพัน ดู จะไหวหรือเปล่า ได้นะครับ เอาอีก สองพันห้าร้อย ได้นะครับ อันนี้ก็เสียงไม่หาย หนึ่งแอมป์ ทรานซิสเตอร์แค่ สี่ตัว ประหยัดไฟแน่นอนครับ เอ่อ ตอนแรกผมว่าจะเปลี่ยนเป็น สองแอมป์ พอดีมัน มันใส่ไม่ได้นะครับ ปัญหาคือมันใส่ไม่ได้ จะใส่แนวตั้งก็ใส่ไม่ได้ แนวนอนก็ไม่ได้นะครับ มันใหญ่ สองแอมป์ มันใหญ่เกิน ก็เลยใส่ หนึ่งแอมป์ เข้าให้ แต่ความแรงก็พอๆกันครับกับ สองแอมป์ สรุปสั้นๆเลยก็คือ สบายนะครับ จากที่ขับ หนึ่งพัน วัตต์ไม่ออกตอนนี้ได้ เต็มที่อัดอัดสุดๆก็คือ สองพันห้า สองพันห้าร้อย วัตต์ก็ได้นะครับ แต่ก็ไม่ค่อยไหวเท่าไหร่ ที่กำลังดีก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ ก็คือขับได้สบาย แต่มันก็ไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่นะ ถ้าเป็น สอง แอมป์มันจะสว่างกว่านี้ อันนี้ หนึ่ง แอมป์มันดันได้ แต่ว่า มันจะเหลือโวลต์ไม่เยอะเท่า สอง แอมป์ แต่น่าเสียดายครับ ใส่ สอง แอมป์ไม่ได้ มันเต็ม ดูดิ เต็มไปหมดเลยเนี่ย เนี่ย ก็ชนกันแล้ว โอเคครับ แค่นี้ก็ถือว่าแรงกว่าเดิมเยอะ นี่ ใครมี แบบนี้ก็ส่งมาโมได้ครับ นี่รุ่นก็ พี พี ที สามหนึ่งสองแปด โอเค